คืนนั้นในป่าดงดิบ ท้องฟ้ามืดสนิทจนแทบมองไม่เห็นดาว แสงจากตะเกียงน้ำมันของพวกเราส่องสว่างได้เพียงวงแคบๆ ล้อมรอบลานกางเต็นท์ ผมกับเพื่อนอีกสองคนกำลังนั่งล้อมวงทำอาหารเย็น ท่ามกลางความเงียบที่ปกคลุมด้วยเสียงของแมลงยามค่ำคืน จู่ๆ เสียงลมก็พัดแรงขึ้นผิดปกติ พัดพาเอาใบไม้แห้งปลิวว่อนจนแทบมองไม่เห็นอะไร แล้วมันก็เริ่มขึ้น เสียงประหลาดดังมาจากแนวต้นไม้ที่อยู่ห่างออกไป ไม่ใช่เสียงสัตว์ป่าที่เราคุ้นเคย มันเป็นเสียงเหมือนคนกำลังพึมพำ แต่ไม่มีคำพูดใดที่ฟังออก เสียงนั้นค่อยๆก้อยเข้ามาเรื่อยๆ จนเราสัมผัสได้ถึงความเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านเข้ามาในอากาศ พวกเราเงียบกริบ หัวใจเต้นระรัว ขยับตัวไม่ได้แม้แต่น้อย แสงตะเกียงสั่นไหว ราวกับมีใครมาเป่าเบาๆ จากนั้นเราก็เห็นเงาตะคุ่มๆเลื้อยออกมาจากความมืด มันเป็นรูปร่างที่บิดเบี้ยวผิดธรรมชาติ สูงโย่งผิดมนุษย์ ดวงตาเรืองแสงสีเขียวจ้องเขม็งมาที่พวกเรา มันไม่มีปาก แต่เรากลับได้ยินเสียงหัวเราะเย็นเยือกก้องอยู่ในหัว ผมจำได้ว่าตะเกียงน้ำมันดับวูบลงไปในชั่วพริบตา ความมืดสนิทเข้ามาปกคลุมทุกสิ่ง เสียงพึมพำและเสียงหัวเราะก็ดังใกล้เข้ามา จนเราได้กลิ่นสาบสางที่น่าสะอิดสะเอียน ผมรู้สึกเหมือนมีมือเย็นเฉียบมาสัมผัสที่แขน ก่อนที่ทุกอย่างจะเหมือนถูกกระชากออกไป เมื่อผมลืมตาขึ้นอีกครั้ง รุ่งเช้าก็มาถึง ผมพบว่าตัวเองนอนอยู่ห่างจากที่กางเต็นท์ไปไกลหลายสิบเมตร เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง แต่เพื่อนทั้งสองคนหายไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีแม้แต่รอยเท้าให้เห็น ผมเดินโซเซกลับออกมาจากป่าเพียงลำพัง เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังก็ไม่มีใครเชื่อ แต่ผมรู้ดีว่าผมได้เจออะไรในค่ำคืนนั้น สิ่งที่ไม่มีวันลืมเลือน